ทำออกมาเนี่ยมัน ไม่สมบูรณ์มันไม่ใช่คือเราเป็นผู้ถ่ายทอดถูกไหม สวัสดีครับผมอาจารย์เมธาจากสถาบัน ADA จังหวัดสงขลา เรื่องแรกเดิมทีเลยก็เป็นอาจารย์สอน ตัดผมเสริมสวยอยู่ที่ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดปัตตานีนะครับต่อจากนั้นก็มาเปิดร้านของตัวเองปีพ.ศ. 2529 นะครับอยู่8 ปีนะครับจนถึงพ.ศ. 2538 ถึงมาอยู่ที่สงขลาใน ช่วงระยะเวลานั้นนะครับก็ยังไม่เป็น professional พอนะครับก็แค่เรียนรู้มา อย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นได้ถามว่าในการทำงานนั้นมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ยังไม่ตอบโจทย์ การ รู้ของเรานะครับเกี่ยวกับตัว ผลิตภัณฑ์ก็ดีหรือว่าการทำงานก็ดีในขั้นตอนต่างๆนะครับเรา ไม่รู้ชัด นะแล้วก็ไม่ชัดเจนฉะนั้นผลงานที่ทำออกมาก็มันไม่ตรงเป้าหมายให้กับเรา สี นะครับ กับไฮเงี้ยนะว่าการผสม นะต้องผสมอย่างไรนะครับมันไม่มีการวิเคราะห์เส้นผม นะครับคือเมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ ถามถ่ายลูกค้าว่าเอาสีอะไรลูกค้าก็ชี้นะครับไปในชาร์ตสีนะครับซึ่ง ในช่วงนั้นอ่ะ ยังไม่รู้ถึงรหัสสียังไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำไปนะครับก็แค่ดูปอยสีแล้วก็ เอาสีเบอร์นั้นที่ลูกค้าชี้ปอยสีมาทำให้กับลูกค้านะครับ เมื่อลงมือทำแล้วเนี่ยเราก็ดูที่ไหนเราก็ไปดูรายละเอียดที่กล่องว่าผสมอย่างไรในกล่องก็จะบอกว่าสี1หลอดกับไฮ1ขวดนะครับก็คือเราใช้เป็นสีชุด ใช่ไหมครับเราก็ทำไปตามวิธีที่เขาบอกมา ทีนี้เป้าหมายที่ออกมามันไม่ตรง เราก็ สงสัยแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ไปตามนั้นสิ่งที่ มันออกมาเนี่ยมันไม่ตรงเป้าหมายที่เราตกลงกับลูกค้าเอาไว้นะครับ ก็ยังมึนในส่วนนั้นอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควร คือในสมัยนั้นนะบอกกันตามตรงเลยว่า งานที่เราทำออกมาเนี่ยมัน มันไม่สมบูรณ์นะผลงานที่ออกมาไม่สมบูรณ์การไม่สมบูรณ์นี่ก็คือว่า มันเกิดการผิดพลาดมันไม่ใช่คือเราเป็นผู้ถ่ายทอดถูกไหมพอมันไม่ใช่นี่เรามีความรู้สึกว่า เราจะรู้เลยว่างานมันไม่โอเคแล้วเราก็ เอ๊ะ มันเพราะอะไรใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราถ่ายทอดให้กับ เด็กๆนะได้เข้ามาเรียนไปเนี่ยนะครับเราไม่ฟังรู้สึกว่าหดหู่ นะหดหู่ว่า มันไม่ใช่นะครับรู้สึกว่ามันผิด สมัยนั้นนะครับเทคโนโลยีนะครับก็ยังไม่เหมือนกับในยุคปัจจุบันนี้ ก็เลยมีความคิดว่าไม่ได้แล้วเราจะต้องรู้ให้จริงเราก็เลยไปค้นหานะค้นหาว่าเราจะต้อง ทำอย่างไรจะต้องไปเรียนรู้ที่ไหนนะครับที่ไหนที่จะให้ความรู้เราแบบถูกต้องอย่างชัดเจนและได้มาตรฐาน ทุกงานทุกแบรนด์ที่มาจัดนะอาจารย์ก็เข้าไปเรียนรู้เข้าไปดูเข้าไปชม นะครับแต่ว่าพอเรากลับงานทำงานของเราเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ให้เราเพราะว่าอาจารย์ที่ไปดูเยอะ นะไปดูของคนนู้นมั่งไปดูของคนนี้มั่งไปดูของคนนั้นมั่งไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีของเขาก็ดีของโจทย์ของเขานั่นแหละแต่เราต่างหาก ที่ว่าจับมั่วหมดนะเอาแบบโน้นมั่งเอาแบบนี้มั่งงานออกมาก็พินาศก็พังเหมือนเดิมมันไม่ใช่สุดท้ายสุดต้องมาคิดว่า ไม่ได้แล้วเราต้องมองให้ชัดแล้วก็มาเจอนะฮะแบรนด์ก็คือ FREECIA Professional มีความคิดว่ามันจำเป็นละ ที่เราต้องไปเรียนรู้ให้มันชัดเจนที่สุด เพราะสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันยังไม่เข้ายังเข้าไปไม่ลึก นะฮะฉะนั้นเราต้องไปเรียนรู้ให้มัน เกิดความถูกต้องแล้วก็เกิดความชัดเจนแล้วก็ได้มาตรฐานจึงตัดสินใจนะครับที่ว่า จะเข้าไป เรียนรู้ในจุดนี้มา อาจารย์ก็ใช้สีมาหลายหลายแบรนด์เลยนะสิ่งแรกก็คือตัวเนื้อครีมตัวเนื้อครีมของ FREECIA เนี่ยนะครับเนื้อเขาเนี่ยนะครับผสมกับไฮเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนั่นหนึ่งสองนะครับเรื่องกลิ่นเขาจะเบามาก นะครับกลิ่นเขาจะเบามากสามนะครับ สีประกายของสีสดใส นะเงางามอาจารย์ก็เลย ตัดสินใจไปลงคอร์สเรียนนะของบริษัทที่เปิดคอร์ส6 วันแต่แยกเป็น2 เดือนเดือนแรก3 วันเดือนที่2 3 วันแยกออกเป็น2คลาสตรงนี้นะครับ เชื่อไหมว่า แค่วันแรกเรียนวันแรกนะครับเรียนวันแรกปุ๊บ รู้เลยว่า มาถูกทางแล้ว ใช่แล้ว รู้ไหมว่ากว่าที่จะมาเป็นอาจารย์เมธาได้ถึงทุกวันนี้ที่ทุกคนยอมรับเนี่ยนะ ตอนที่เข้าไปเรียนรู้ในบริษัท BeautyPro เพื่อเทสตัวเองว่ามีความสามารถพอไหม นะที่จะมาถ่ายทอดให้กับผู้อื่นนะ ต้องเข้าไป เรียนรู้นะไปเทสนะ6วัน6คืนตั้งแต่2โมงเช้าถึง4ทุ่มทุกวัน จะต้องมีการสอบหลัง จบ การเรียนรู้ในวันนั้นทุกครั้ง มันทำให้เราเนี่ยมีความกดดันมากนะครับมีความกดดัน นะครับ เราจะต้อง มีความพยายามจะต้องรู้นะครับนะรู้ไหมว่าความกดดันนั้นนะครับ ทำให้น้ำตาเนี่ยหยดเป็นติ้งติ้งติ้งออกมาเลยนะครับว่า มันขนาดไหน หลังจากครบ6วันแล้วเนี่ยวันสุดท้ายนะครับเขาก็จะเอางานของเราทั้งหมดที่เราสอบแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนั้นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งโดยคณะกรรมการของเขาที่เขาตั้งขึ้นมานะครับและสุดท้ายนะครับ เราก็สอบ ผ่านเกณฑ์ของเขาตรงนี้ทำให้อาจารย์เมธาเนี่ยนะเกิดความภาคภูมิใจนะที่เราได้ผันตัวเราเองขึ้นมานะครับ พร้อมที่เรียนรู้นะครับนะในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่ก็ปล่อยวางเลยนะครับเราก็มารับสิ่งที่มันถูกต้องและชัดเจนแล้วก็ ทำงานออกมาทุกชิ้นที่คิดแบบนี้มันก็ต้องออกมาแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นเป้าหมายที่วางไว้คือว่าทำอะไรนะครับคำตอบต้องการอะไรนะครับ ตอนนี้ คิดอย่างไร ทำออกมาได้อย่างนั้นเลยครับ อาจารย์จะขออ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องสีผมก็แล้วกันที่มันชัดเจนนะมันเป็นไปไม่ได้ที่อาจารย์จะเก่งซะทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าดัดก็เลิศยืดก็เลิศนะครับสีก็เลิศอะไรนะมันก็ไม่ใช่อะนะครับแต่ว่าเอาด้านสีก็แล้วกันนะครับพูดถึงในด้านสีผมเนี่ยจากที่อาจารย์เนี่ยได้เข้าไป นะอบรมไปเรียนรู้ในด้านวิทยากรให้กับบริษัท BeautyPro ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ได้นำเอามาใช้นะครับแล้วก็มา create งานของตัวเองนะครับสร้างลายเส้นของตัวเองนะครับดังนั้นสีสันนะฮะที่อาจารย์ทำออกไปเนี่ยนะครับ นะจะโดดเด่นนะครับ อย่างชัดเจนและ ไม่เหมือนใคร นะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แม้กระทั่งว่าลูกค้าทำออกไปแล้วเนี่ยลูกค้าไปเดินเนี่ยนะครับแล้วก็พอคนก็เห็นปั๊บเนี่ย นะครับเขาจะพูดเลยก็ถามเลยว่าไปทำที่ ADA มาใช่ไหม นะครับนะฉะนั้นนั่นคือ อัตลักษณ์ของเราแล้วแล้วถ้าเกิดว่า คนต่างจังหวัดที่เข้ามาเที่ยวนะครับหรือเข้ามาเยี่ยมเยียนในจังหวัดสงขลาแล้วเกิดอยากจะทำสีผมขึ้นมานะครับ เขาก็จะถามชาวสงขลาว่าเนี่ยจะทำสีนะครับประมาณนี้รูปแบบนี้ดีไซน์นี้ pattern เนี้ยเนี่ยอยากได้เนี่ย มีร้านที่แนะนำไหมเขาจะบอกเลยไปที่นี่เลยสถาบัน ADA อาจารย์เมธา ชัวร์ได้ดังใจคิด สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอฝาก ให้ช่างเสริมสวยทุกคน อย่าหยุดการเรียนรู้ และอย่าหยุดการพัฒนาตนเองที่ที่เป็นที่ของเรา ที่นั่นเราจะมีตัวตน อาจารย์ก็ขอฝากไว้นะครับ ติดตามผลงานของอาจารย์ได้ ในช่องทางของบริษัท BeautyPro ทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ